หนูจะบอกพี่ว่าถึงหนูมาอยู่เมืองไทย หนูไม่ใช่มาอยู่ฟรีนะคะ หนูเอาเงินไปทำพาสปอร์ตถูกกฎหมายเข้ามาค่ะพี่ แล้วที่หนูอยู่ทุกวันเนี่ย หนูก็ไม่ได้กินของฟรี ที่นอนก็ไม่ใช่ฟรี ห้องนอนก็ไม่ใช่ฟรีพี่ ต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างค่ะ ห้องอยู่หนูก็ต้องเช่า แล้วก็ข้าวสารกับข้าวอะไรหนูก็ต้องซื้อ ทุกอย่างก็ซื้อด้วยเงินพี่ ค่ะ แล้วหนูมาอยู่ไม่ใช่มาอยู่สบาย หนูมาอยู่ทำงานพี่ ทำงานประเทศพี่นั่นแหละ ถ้าพวกพี่ไม่มีพวกหนูทำงานนะ ประเทศพี่ก็ไม่เจริญอย่างทุกวันนี้หรอก ไม่ใช่เห็นคนแถวบ้านหนูมาอยู่แล้วรวยนะพี่ เขาก็รู้จักทำงาน เขาก็รู้จักเก็บพี่ แล้วพี่ไม่ต้องมาไล่พวกหนูหรอก ถึงเวลาเขาไปเองค่ะ
ล่าสุดสาวเขมรออกมาโต้คนไทยเดือดครับท่านผู้ชมนะ หลังจากที่สาวเขมรมาทำงานอยู่ในไทย ขายของออนไลน์นะครับ มาอาศัยประเทศไทยอยู่ แต่นางนี่มาขายของออนไลน์นะท่านผู้ชม นางมาขายของออนไลน์อยู่ในไทย นางยังมาบอกว่าคนไทยนี่ดูถูกดูแคลนนะครับ ทั้งที่คนไทยเนี่ยเป็นคนอุดหนุนซื้อสินค้าซื้อข้าวของช่วยนางนะครับ นางบอกว่านางรวยจากผัวฝรั่งนะครับ นางได้ฝรั่งเลี้ยงนะครับ ได้ฝรั่งเลี้ยงแล้วทำไมต้องมาขายของออนไลน์อยู่ในไทยนะครับ นางก็มาทวงบุญคุณคนไทยนะครับ นางบอกว่าพวกหนูเข้ามาเนี่ย พวกหนูต้องเสียพาสปอร์ต เสียต่อบัตรทุกเดือน ข้าวก็ซื้อ ห้องก็เช่านะครับ ไม่ได้มาอยู่ฟรีนะ ไม่ได้มาทำงานฟรีนะ คือนางพยายามจะบอกว่า พวกนางเนี่ยมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ย ให้ประเทศไทยเจริญนะ คนไทยยังมาว่า ทำงานก็ไม่ได้ทำงานให้ฟรีนะ คนไทยยังมาว่านะครับ คืออยากจะบอกนะ แรงงานเขมรอย่าเข้าใจผิดว่าตัวเองสำคัญ อย่าหลงตัวเองนะครับ ว่าตัวเองนี่มาสร้างประเทศไทย มาพัฒนาประเทศไทยนะครับ อย่าหลงตัวเอง ต้องแยกแยะ พวกคุณเข้ามาทำงาน พวกคุณมาเป็นลูกจ้าง พวกคุณได้รับเงิน นายจ้างก็ให้เงิน พวกคุณก็ทำงานให้นายจ้างนะครับ ถ้าพวกคุณไม่มาทำ เขาก็เอาประเทศอื่นเข้ามาทำนะครับ เขาก็เอาแรงงานประเทศอื่นเข้ามานะครับ ทำงานได้เงิน คนไทยก็ได้งานนะครับ ได้กิจการของเขา ก็ถูกแล้วนะครับ อันที่เขาบอกว่าอย่าเนรคุณ อย่าลืมกำพืด คืออย่าเนรคุณพื้นแผ่นดินไทยที่ให้ทำมาหากินนะครับ ที่ให้พวกเขมรนี่มีเงินมีคำนะครับ เขาบอกว่าอย่าเนรคุณพื้นแผ่นดิน อย่าเนรคุณน้ำใจของคนไทยนะครับ ส่วนแรงงานมันไม่เกี่ยวนะครับ ส่วนค่าแรงอ่ะมันไม่เกี่ยว คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณไม่ไปต่อ คุณก็โดนตำรวจจับนะครับ ล่าสุดนี้กรรมมาเร็วครับท่านผู้ชมนะ ผัวทิ้งเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝรั่งเลิกเลี้ยงแล้วนะครับ ร้องห่มร้องไห้นะครับนะ พ่อไปแนวหน้าก็ตุ๋ยครับท่านผู้ชมนะ เอารูปพ่อออกมากอดนะครับ สงสารนะครับ ทุกคนคิดว่ายังไงครับนะ ต้องไปดูคลิปของนางนะ ผัวฝรั่งทิ้งแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ พ่อก็ตุ๋ยในสนามรบครับท่านผู้ชมนะ
នៅស្រុកថៃសុខសុខគេមើលងាយ គេមើលងាយខ្មែរទៅលូកវត្ត អត់ចង់ឲ្យគេមើលងាយខ្មែរ ខ្ញុំវាឈឺ ហើយយើងលូកវត្តទៅយើងខុស គេតាមចាប់យើង រហូតដល់ខ្ញុំមកដល់ស្រុកខ្មែរទៀត នៅតែមានអ្នកមើលងាយខ្ញុំទៀត ដឹងអត់ ខ្ញុំរត់ចេញមកពីស្រុកថៃ ខោអាវមកកំភ្លេទេ សុំគ្មានខោអាវស្លៀកទេ ខ្ញុំស្លៀកខោអាវប្អូនទេ ដោយសារអី ដោយសារគេមើលងាយខ្មែរ ខ្ញុំតតាំងជាមួយគេ រហូតដល់ខ្ញុំរកដីខ្មែរទៀត នៅខ្មែរគ្នាឯងមើលងាយទៀត អ្នកឯងយល់អារម្មណ៍ខ្ញុំអត់? ខ្ញុំចោលគ្រប់យ៉ាងរបស់ខ្ញុំ រកស៊ីម៉ូតូឡានអីគ្រប់សព្វ រត់តែឯងមើលងាយខ្ញុំ ខ្មែរដូចគ្នាសោះ
ប្រឹងយំដល់ឈឺអី
តាំងពីថ្ងៃមើលថាខ្ញុំអូន ខ្ញុំទៅធ្វើអី ខ្ញុំបានទៅធ្វើអីអ្នកណាទេ រាល់ថ្ងៃខ្ញុំសុំតែក្តី
แม่ไปถึงแล้วตาก็ถาม ถามว่าได้
ឥឡូវខ្ញុំធ្វើឲ្យណាឃើញ ខ្ញុំនៅតែម៉ែទេ អ្នកដែលគាត់មានឪម៉ែនៅជុំគ្នា មើលថែគាត់ទៅលោកអើយ កុំឲ្យដូចខ្ញុំ ថន ដាច់ខែ មិឆរីទៅធ្វើផ្ទះឲ្យប៉ុនទៅថនឯងនៅឯណា លុយរបស់គាត់
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาพูดเป็นภาษาไทยนะ หนูขอถามคนไทย คนไทยทั้งประเทศ หนูอยากจะถามว่า หนูมาเที่ยวที่ประเทศไทย หนูมีพาสปอร์ตถูกต้องค่ะ มีพาสปอร์ตถูกต้อง แล้ววันนี้ตำรวจเขาจับหนูไป ไปตรวจเยี่ยว ไปตรวจเอกสารหมดทุกอย่าง หนูถูกกฎหมายหมดเลยค่ะ แต่หนูอะ หนูอยากจะถามคนไทยทุกคนว่า ตำรวจอะเขามีสิทธิ์จะเช็คโทรศัพท์ของเราไหม แต่ตำรวจที่จับหนูไปอ่ะเขาเช็คไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เขาถามตั้งแต่สร้อยทองเนี่ยเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ ถามแหวนราคาเท่าไหร่ ซื้อมากี่บาท เขาต้องให้หนูสารภาพเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็เงินไทยให้เขา ค่ะ เขาถามหมดเลย แล้วเขาเช็คดูบัญชีหนูว่าใครโอนเงินให้หนูบ้าง หนูก็บอกว่าหนูมีคนเลี้ยงฝรั่งเขาโอนให้ เขาว่าขอดูชื่อคนโอนมาให้หน่อย หนูก็เปิดให้ดู เสร็จแล้วเขาก็ขอไปดูที่เงินในบัญชีของหนูด้วย หนูบอกว่าพี่ทำไมต้องดูเงินในบัญชีอ่ะหนูไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็เลยว่าอ้าวไม่ได้ทำอะไรผิดกลัวทำไม หนูก็เปิดให้เขาดู แต่ที่หนูออกมามีคนไทยเยอะมากที่เขาพูดว่า มันผิดกฎมันผิดที่เช็คโทรศัพท์เราดู งั้นหนูไม่แน่ใจ หนูก็ขอออกคลิปพูดขอความคิดเห็นคนไทยทั้งประเทศ
นี่แหละครับทุกคน นางได้รับกรรมแล้วครับนะกรรมตามสนองนางแล้ว ผัวฝรั่งที่บอกว่าเลี้ยงนะครับสุดท้ายผัวทิ้งครับนะ ผัวไม่อยู่แล้วครับนะผัวไม่เอาแล้ว อยู่แต่ กับผัวฝรั่งแล้วก็หลอกเอาเงินเขานะครับหลอกเอาเงินเขาฝรั่งมันก็รู้ นะครับมันรู้ทันนะฝรั่ง ว่าใครหลอกเอาเงินเขมรหลอกเอาแต่เงินมันนะครับ ซื้อทรงซื้อสร้อยสายคอนะครับออกมาอวดคนไทยนะครับ นี่เงินหนูหามานะหนูขายของออนไลน์อยู่ในไทยนะครับ คือ นางไม่ได้เข้าใจกฎหมายนะท่านผู้ชม นางไม่เข้าใจกฎหมายนะเพราะว่านางเรียนวันละ2 ชั่วโมงนะครับนางเลยไม่รู้ ว่า ขายของออนไลน์ขายสินค้าในไทยนะครับผิดกฎหมายนะครับ ถึงแม้นางจะมีฝรั่งเลี้ยงนะครับแต่ฝรั่งไม่เอาแล้วนะ ตอนแรกนางบอกว่ามีฝรั่งเลี้ยงตอนที่ตำรวจไทยตรวจสอบบัญชีนางตรวจสอบทรัพย์สินของนางนะครับทำไมนางเข้ามาในประเทศไทยบ่อยจังนะครับตำรวจเขาก็เรียกตรวจสอบนะครับนางไม่พอใจที่ตำรวจไทยเรียกตรวจสอบในหน้าด่านนะครับเพราะว่าตำรวจไทยเห็นสิ่งผิดปกตินะครับนางขนข้าวขนของมาเยอะนะครับสินค้าจากกัมพูชามาขายให้แรงงานที่ทำงานในไทยนะครับ นางแฝงตัวมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ จนร่ำจนรวยมีเงินเป็นฟ่อนๆนะออกมาโชว์คนไทยโชว์ก็โชว์เงินบาทไทยนะครับพอกลับไปประเทศไทยขึ้นแบล็คลิสต์นะครับพอกลับไปประเทศปิดด่านนางมาด่าไทยนะครับบอกว่าคนไทยนี่ นะครับถ้าไม่มีเขมรถ้าไม่มีแรงงานเขมรประเทศไทยไม่เจริญหรอกนะครับกล้าพูดได้ยังไงนะครับกล้าพูดได้ยังไง นะ เขาจ้างจ้า เขาไม่ได้ให้คุณเข้ามาทำงานฟรีนะครับ อันสิ่งที่คุณบอกคุณต้องบัตรก็จ่าย ห้องก็เช่า ข้าวก็ซื้อ มันเป็นหน้าที่ของพวกคุณ ถ้าพวกคุณไม่ซื้อ พวกคุณก็ไม่ได้กินนะ ไม่มีใครให้ฟรี นอกจากไปขอทานกินจ้านาง นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงครับ ล่าสุดนี่ร้องห่มร้องไห้นะครับ นะ ผัวก็ทิ้ง พ่อก็ตุยนะครับ ฮุนเซนไม่ใยดีอะไรเลยนะครับ นางร้องห่มร้องไห้นะครับ บีบน้ำตาขอความสงสารจากชาวโลกนะครับ ไม่มีใครสงสารหรอกครับ คนแบบนี้นะ